ปล่อยปล่อยไม่ต้องวิ่งตามปล่อยปล่อย4 5ปล่อย4 5รอพร้อมดัน4 5รอพร้อมดัน
รอ
สองพร้อมยัง
รอ
สองพร้อมยัง
หัวขนาดเราเป็น standby ยัง
4 5อย่าเพิ่ง4 5อย่าเพิ่ง4 5อย่าเพิ่งพี่คิดอย่า1 2ขึ้นเลย1 2ขึ้นเลย
1 2ขึ้น
ขึ้นเลยอยู่เลย1 2 2ขึ้นมาเติมหลังด่วน
เฮ้ย ไม้
ไม่ต้องกลัวนะเบสไม่ต้องสุดนะไม่ต้องสุดนะ
สาวไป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 
เล่นใจเย็นๆเลยใจเย็นรอ
ข้างหลังเกงแดงข้างหลังเกงแดง
ตายตายเมลตายลงไม้ลงไม้
เฮ้ยมึงกลับมาเล่นได้ไงมึงกลับมาเล่นได้ไงมึงกลับมาเล่นได้ไงไอ้เอ๋อเหี้ยกลับมาเล่นได้ไงควาย ได้เหี้ยอะไรสัตว์ เงียบโง่ควาย
กระจายหน่อยกระจายหน่อยกระจายหน่อย ตัวหลุดตัวหลุดตัวว่างๆเอาเลย
ขอหลบ
สวย
สีซ้ายหน่อยเพื่อน
เอายาถีบมันขึ้นมา ระวังไม้ระวังไม้ระวังไม้ครับระวังไม้
สวย
ระดับสาม
ขอ กูโมไปสาม
ระวังไม้แล้วข้างบนโดนไม้ได้แค่ต่อยไม่ได้ ระวังล่างระวังล่าง
ไอ้เหี้ยเกงแดงเล่นต่อ
กระจายอย่าลุมอย่าลุม ตัวอย่าลุมกระจายกันเล่นแบ่งกันเล่น ไม่ต้องแย่งคิวกันไม่ต้องแย่งคิวกระจายกันเล่น
แทงไป เฮ้ยแทงสวยแทงเออ ใส่ก่อนไอ้สัตว์
แดงข้างหลัง
ขอโทษ
ตรงกลางตรงกลางบอลระวังอย่า
เขาเพียบเลย เอาไหนเอาไหนใส่ก่อนแล้ว
ไอ้อยู่บ้านเราอ่ะ ไอ้
บาสปล่อยบาส
ไปเติมตรงกลางหน่อย ฝั่งซ้ายของหนามบอลฝั่งซ้ายหนามบอลด้วยฝั่งซ้ายหนามบอล
ต่อยบ้านเหรอไอ้สัตว์
ครับ นะครับ
ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อย
มาเชียร์ระวัง
เติมฝั่งซ้ายหน่อย
ว่าแล้ว
กลางหนามบอลเติมฝั่งซ้ายหน่อย
ฮัลโหลต้องมีต้องหมัดเข้านะไม้ไอ้มีดเข้าไม่ได้นะ มีดเข้าตายนะโดนไม้อ่ะ
มีเข้าไม่ได้นะขอหมัดเข้าหน่อยซ้ายอ่ะ
ไปเขารอเนินบนระวังระวังระวัง
ไม่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ขาว มีขอ
ไปมาต่อยเพื่อนเล่นช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อน
มาใครเล่นมา
ผมอยาก
ใครเล่นมากลับมาเลย กลับมาเรื่อยๆกลับมาเรื่อยๆค่อยเล่นค่อยเล่นให้เขาอยู่ข้างบนไป ก่อนให้เขาอยู่ข้างบนไป ใครเล่นน้อยกลับมาเรื่อยๆ
เลยได้ชนะแล้วเนี่ย
แต่ยังไงก็ชนะ
ไปเขาอยู่ข้างบน
เพราะแต่เยอะกว่า
มันเหลือน้อยนะ
มันน้อยมากมันน้อยมากสนับ ไม้หลุดลงมาเห็นไหม
มือตายไปซะ
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of
เอามันน้อง
สวยสวยสวยเหลือสองสามตัวเองมาดิ
You gon' see what's left of me.
ปั๊มยาอยู่ตัวนึงเห็นปะ
Success in me.
ไอ้โทษน้อง
The rest. I just wanna be the best at what I know. Better than the
ไอ้เหี้ยก่อยบัสขอ
to the test and watch me go. This is my quest.
ก่อยบัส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 แล้วไงสัตว์ก่อยบัสแล้วไงก่อยบัสแล้วไงควาย
แล้วมาแล้วเติมเพื่อน
สำนักไอ้บาสเหรอสำนักไอ้บาส
ไป
สำนักไอ้บาส
สวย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 
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยมันนิ่มมากเหรอถามจริง ตายแล้วก็เงียบปากนะอย่าพูดขอร้องเอายามาพูดเหรอ
ถ้ามีกล่องสู้ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลยแต่